รอกินข้าวเหรอ หืม หยด เดี๋ยวรอกินข้าวเหรอจ๊ะ ยัด ลุงแกมาแล้วไง ไอ้พวกนี้มันก็จะมารอกินข้าวได้เวลาของมันแล้ว ลุงแกเก็บเสื้อผ้าเข้าบ้านอยู่ เมื่อเช้าจับหนูมาจะวิ่งเข้าบ้านเลยต้องรีบปิดประตู ป้าซื้อยามาหยดเห็บหมัด เห็บร่วงหมดเลยหยดเมื่อวานเอง
ข้าวไปทุกเลย
เรียกแล้วเนี่ย
ทำไม่ยากงงไก่
ยัง
ชั่ว ว่าจะไปเป่าพัดลม
ซื้อให้น้องวินนะ
แม่ทำอะไรกินนะ
แกงเขียวหวาน เขียวหวานหมู
ห่อไปพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ ตักใส่ถุงแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ไม่งั้น
ไว้ในหม้อจะจับไปทำไม
มากลัวมันจะนี่ไงโอ้เออไว้ในหม้อไว้ก็ได้ว่ะ
ต้องอุ่นอยู่แล้วกินเสร็จอ่ะ แม่
ป้าซื้อยามาหยดให้เมื่อวานวันนี้ร่วงเลยอ่ะแฟบแฟบแฟบคาตัวเลย แฟบคาตัวหมาเลย ดู ท้องฟ้าบ้านป้าดิ ลุงแกบ่นละ ตักไก่ให้ลุงก่อน แกจะเลี้ยงหมา